โครงงานคุณธรรม เรื่องจิตอาสาพัฒนาชุมชน สร้างคนคุณธรรม จากโรงเรียนบ้านอ่างเสือดำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง ในปัจจุบันนักเรียนโรงเรียนบ้านอ่างเสือดำยังมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนขาดการมีจิตอาสาในการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่สนใจหรือหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์ ไม่มีความกระตือรือร้นในกิจกรรมโรงเรียนหรือชุมชนค่ะ กลุ่มนักเรียนโครงงานคุณธรรมได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงมีความสนใจที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้หมดไป จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง จิตอาสาพัฒนาชุมชน สร้างคนคุณธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา มีความรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาทำความดีเพื่อส่วนรวม สอง เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน วัด และชุมชน สาม เพื่อพัฒนาคุณธรรมพื้นฐาน เช่น ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย และความมีจิตอาสา
วิธีการดำเนินงาน มีการประชุมวางแผนเพื่อพิจารณาเลือกหัวข้อหรือประเด็นปัญหา การระดมความคิด วางแผนร่วมกัน เพื่อพิจารณาในการวางเป้าหมายและวิธีการแก้ปัญหา
ดำเนินตามกิจกรรมที่วางแผนไว้ กิจกรรมที่หนึ่งสะอาดด้วยสองมือเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วง เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนักเรียนกลุ่มหัวใจอาสา ร่วมกับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเป็นแกนนำนำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ บริเวณต่างๆของโรงเรียนได้แก่ฟุตบอล โรงอาหาร สนามเด็กเล่น ห้องน้ำ โดมอเนกประสงค์ และหน้าอาคารเรียนครับ
กิจกรรมที่สองบ้านวัดโรงเรียนเพียรทำความดี ทุกวันพฤหัสบดี ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา นักเรียนกลุ่มหัวใจอาสา ร่วมกับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเป็นแกนนำ นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ บริเวณรอบหมู่บ้านบ้านอ่างเสือดำ วัดอ่างเสือดำ โดยมีผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง ชาวบ้านร่วมกันทำกิจกรรมครับ
กิจกรรมที่สามเสียงใสใจอาสา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลาแปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึงเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเข้าแถวหน้าเสาธงวันอังคารและวันพฤหัสบดีช่วงเวลาสิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึงสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเรียนหัวใจอาสาออกมาประชาสัมพันธ์ให้ความรู้นำเสนอข่าวที่เกี่ยวกับการทำจิตอาสาอีกทั้งนำหลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวกับการทำความดีมาประชาสัมพันธ์ในช่วงกิจกรรมเข้าแถว และช่วงกิจกรรม หลังรับประทานอาหารกลางวันครับ
หลักธรรมที่นำมาใช้คือ อิทธิบาทสี่คุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จได้แก่ ฉันทะมีใจรักต่อการช่วยเหลือผู้อื่น ต้องผมเทศถึงนะครับ วิริยะคือการทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการทำกิจกรรมจิตอาสา จิตตะมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง และวิมังสาทุกคนมีจิตสำนึกในการทำความดีเพื่อส่วนรวมครับ
ก่อนการทำกิจกรรมสะอาดด้วยสองมือเรา กิจกรรมบ้านวัดโรงเรียนเพียรทำความดี และกิจกรรมเสียงใสใจอาสา ซึ่งโรงเรียนบ้านอ่างเสือดำมีเด็กนักเรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน แปดสิบหก คน พบว่านักเรียนบางส่วนขาดการมีจิตอาสาในการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่สนใจหรือหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์ ไม่มีความกระตือรือร้นกิจกรรมในโรงเรียนหรือชุมชนค่ะ นักเรียนกลุ่มหัวใจอาสา ได้ร่วมกันถอดบทเรียน หาสาเหตุ หาแนวทางแก้ไข และได้ดำเนินกิจกรรมด้วยสองมือเรา กิจกรรมบ้านวัดโรงเรียนเพียรทำความดี และกิจกรรมเสียงใสใจอาสา กิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา มีความรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองดีค่ะ
การทำกิจกรรมสะอาดด้วยสองมือเรา กิจกรรมบ้านวัดโรงเรียนเพียรทำความดี และกิจกรรมเสียงใสใจอาสา พบว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านอ่างเสือดำ ร้อยละหนึ่งร้อยของกลุ่มเสี่ยงจำนวน สิบสอง คน เกิดความตระหนักถึงการมีจิตอาสาและมีจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองดี และนักเรียนโรงเรียนบ้านอ่างเสือดำ ร้อยละหนึ่งร้อยของกลุ่มเสี่ยงจำนวน สิบสอง คน ได้มีความรับผิดชอบต่อสังคมและช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ